อาเล็กพูดแล้วสรุปเกรทโสดจริงไหม สนิทกันทั้งในจอนอกจอสำหรับพระเอกหนุ่ม แก๊งคนดีที่ไหน บอย ปกรณ์ อาเล็ก ธีรเดช เกรท วรินทร ที่ตอนนี้สองหนุ่มบอยอาเล็ก หนีไปคลั่งรักแอบคุยกับสาวๆ แล้วปล่อยให้หนุ่มเกรทเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่คนเดียว จนต้องออกมาแฉว่าตอนนี้ บอยคือคนที่เปลี่ยนที่สุด แต่ถ้าคลั่งรักที่สุดต้องยกให้อาเล็ก เพราะหลังเปิดตัวคุยกับสาวโบเมลดา อาเล็กก็เปลี่ยนไปมาก จนอยากจะแคปแชทมาแฉ ค้าขามาเต็ม บอกเลยน่ารำคาญสุดๆ ล่าสุดอาเล็ก ธีรเดชได้ออกมาให้สัมภาษณ์ สรุปแล้วพี่เกรทโสดจริงหรือเปล่า ก็ได้คำตอบว่าเขารู้สึกไปเอง เขาคงเหงาแหละ ก็เลยมาพานเพื่อนๆน้องๆ และที่ไปพูดคะขาด้วย ก็เข้าใจพี่เขาคงไม่มีใครคุยด้วย ก็เลยอาสาทำให้พี่เกรทชุ่มชื่นหัวใจ แต่ส่วนตัวถ้าถามว่าอยากให้พี่เขามีแฟนไหม ก็มองว่าถึงวัยแล้ว ก็เห็นเขาขายตัวเองอยู่นี่ เป็นลูกเจ้าของร้านทอง แต่คิดว่าเขาคงต้องซุ่มบ้างแหละ ทั้งหล่อนิสัยดีแบบนี้ มันก็ต้องมีคนเข้ามาบ้าง แต่อยู่ที่ว่าเขาจะตกลงปลงใจกับใคร